โคตรพิมหากาพย์หล่อไม่แซกแต่พี่แอคไว้ก่อน
ชายขี้แอกับตะเกียงน้อยผู้ฆ่าชีวิตไปพันกว่าคน
ใครก็รู้ว่านั่นมันคืออุบัติเหตุ แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปอง ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัย รวดเร็วเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง
เจ็บ
คนจะหล่ออยู่ไหนมันก็หล่อ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นป่าหรือ
แรงขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก
carry คุณแค่ผันตัวมาเป็น off แล้วยืนเผชิญหน้ากับอันเลน แต่โทษทีนะอันเลน skill ล็อกขาของนาย มันไม่มีผลสำหรับฉัน
เริ่มทำเสียงเหมือนมันทีสิ
แล้วบ้านไหนเขาเอาเอเลนดอร์มา off วะเนี่ย
บ้านน้องก็แทบเอาเอเลนดอร์มา off เยอะแยะ
หุบปากไปแบทแมน
ดูเหมือนว่าตัวนายจะได้เปรียบกับ fighter ปกติเหมือนนายนะแต่
เฮ้ย อย่านะ อย่า ผม
มันไม่ได้ผลสำหรับฉันหรอกนะ
กู เฮ้ย
การที่นายพยายามจะฆ่าฉันเนี่ย
ฉี่คอ
มันเป็นสิ่งที่ดีนะ
เร็วกันอีก
ในมุมมองของฉัน มันน่ารักจะตายไป
พูดอะไรอะขนตูดกูลุก
มาไงขนาดกูพากเองกูยังรู้สึกแปลกๆเลยนะ เคยจักรจี
และในบางครั้งการต่อสู้มันก็ไม่ได้มีทั้งผลดีและผลเสีย
บักบักบลู
ในบางครั้งเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยิงไปเฉยๆ ก็ได้คิวซะงั้นน่ะ
มึงลาด
พวกนายคงคิดว่าฉันอ่อนแอสินะ ที่เห็นฉันมา off แบบเนี้ย
จับขึงแล้วหนึ่งคน
โกโกวา
แต่บอกไว้ก่อนนะ ความรุนแรงของฉันไม่ได้ลดน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้ขี้แอกว่าโอเมนรังเกียจไปแล้วโอ้โหมึงต้องทำยังไงให้โอเมนรังเกียจเนี่ย
ผมก็รู้ตัวเองอยู่แหละว่าตัวผมหน้าตาดี
แบ็คบักบลู
จนบางครั้งมันก็มีสาวแก่แม่ม่ายมาคลอเคลียแต่ ผมไม่ได้เล่นด้วยสักหน่อย
โอเคกูเชื่อแล้วว่าสาวแก่แม่ไม้จริงอีลิเลียตอนนี้มันอายุเท่าไหร่เลยให้ดูบัตรประชาชนมันหน่อย
หลายคนอาจจะมองว่าผมโยนเกมหรือเปล่าทำไมเอามา
พลิ้วไหวเดือใส่น้ำนะจ๊ะ
off แต่ ผมจะบอกบางอย่างให้นะ
โกโกวา
ถ้าเรามีใจไม่ว่าอยู่ตำแหน่งไหน เราก็เทพได้เสมอ
โดขี้แอกว่ะรังเกียจ
นี่อีกลิกซี่มันชอบคนแบบนี้เหรอวะเนี่ย
หลายๆคนชอบพูดว่าเทพนั้นไม่รวมกลุ่ม
ยาขี่คอ
แต่
อีกโอ้ไปแล้ว
โทษทีนะผมไม่ใช่เทพ ผมก็เป็นแค่คนที่หน้าตาดีเหมือนกับเทพบุตรเฉยๆโอ้ย
อีเหลือ
สวย
เล่นโอเมนกูยังรู้สึกดีกว่านี้เลย
ไหวถ้ากูเจอแบบนี้เจอโอเบนสักสี่ห้าตัวยังดีกว่า
แม่จ๋าจักรจี้ไปหมดแล้วเนี่ยคนทุกส่วนลุกสู้
ผมก็รู้แล้วว่าความหน้าตาดีของผมเนี่ย
พลิ้วไหวแต่ใส่น้ำ
มันทำให้ผู้ชายหลายๆคนไม่ชอบผม เช่นเดียวกันกับนาคอส นายน่ะก็เป็นตัวแอคเหมือนกันสินะ แต่ โทษทีนายไม่ได้ครึ่งฉันเลย
ไม่ได้ครึ่งนี่คือความเก่งหรือความแอคเฮ้ย
เดี๋ยวมึงเจอฟลอเรนติโนกูลำสามดอกมันเชยไปฟลอเรนติโนกูนี่ลำไม่ใช้ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นกูว่าไม่ใช่แล้วเฮ้ย
ไฮยาเตะ
หืม
นายคือฮีโร่
โกโกวะ
tier S ที่น่าแบนที่สุด แล้วเขาว่านายโกงที่สุด ไม่อยากให้เล่นที่สุด แต่ ทำไมมันไม่ได้ครึ่งฉันเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอถอดชุดโกโกวาเดี่ยวกับพี่เวนี่หน่อย
เฮ้ยหายาเตะใจเย็นลูกใจเย็นหายาใจเย็น
ไปกู ไปกู
<laughs> ถึงจะโมโหไปมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะ เพราะว่าชัยชนะน่ะ มันจะตกเป็นของคนที่พลาดน้อยกว่ายังไงล่ะ
กูถามจริงอีคิกซี่ชอบคนแบบนี้เหรอ
เออ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมันสักวันมันต้องเจอฟอร์เรนลำศูนย์ดอกกู
อืมอันนั้นเก็บไว้เหอะเดี๋ยวถึงขั้นนั้นเลยเกรงใจเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเพื่อนมาห้ามไว้มึงเจอแล้วนะฟอร์เรนลำศูนย์ดอกกูอะแอคมาเหอะ
ให้วิโลออกลงไหมเดี๋ยววิโลซัดมันให้
มึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
รวย